อันอันนี้นี่คือโกเมนใช่ไหมพี่ แต่มันมีร่องเหมือนกันเนาะอันเนี้ย
ใช่ครับ
มันมันต่างจากบุษราคัมที่ไหนนะพี่
มันไม่ต่างกันหรอกครับ มันคือตัวเดียวกันแหละครับ
หรอ เอามันคือตัวเดียวกัน
เพียงแต่ว่าเขา กลายเป็นผู้ตลาธรรมก็คือเขาด่างครับ
อ๋อถ้าเกิดด่างนี่คือบุษราคัมใช่ไหมพี่
แล้วก้านก้านเขาก็จะออกชมพู
เอ้ยผม
พอมันด่างปุ๊บก้านเขาก็จะแดงแบบเนี้ย
ผมก็ว่ามันมัน ผมว่าร่องร่องนี่มันเป็นร่องเหมือนกันที่ผมเออผมก็ว่า
เหมือนกันครับ เหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด
ข้างล่างก็แดง
เนี่ยตัวเนี้ยมันก็กลายแล้ว มันถึงได้แพงไงผมก็ขายแพงแล้วไงเนี่ย เนี่ยโกเมนกาย
อ๋อ อ๋อนี่ไงพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือด่างอาจจะเป็นบุษราคัมผมเห็นที่มันเป็นแบบด่างเหลืองมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้อันอันอันนี้ขายยังไงพี่เนี่ย
ต้นนี้ผมขายอยู่พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งอ๋อ
ครับ
ใบใบละใบละพันประมาณนี้ครับพี่อ๋อแล้วมีหลอดด้วย
ครับ ครับนี่มีหลอดอีกแล้วก็มีตานี่อีก
มีหลอดสองร้อย
ตานี่ขึ้นอีก
อือฮึ อ๋อครับ แล้วถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่เกียร์พี่
ต้นใหญ่ต้นนี้พันห้าพวกนั้นต้นละห้าร้อย
เอ้ยทำไมมันเหมือนถูกกันเนาะ
อันนี้ของน้องเขา
อ๋อมีคนจองแล้ว
ครับ
พันห้านั้นพันร้อยใช่ไหมพี่
อันนั้นต้นละร้อยครับเอ้ยต้นละห้าร้อยเนี่ย
ต้นละร้อย
พวกนี้ต้นละห้าร้อย
บางทีเห็นเห็นแบบเป็นแบบหนาแล้วลายเป็นแบบเป็นแบบชัดเลยอย่างเงี้ยเอาน้องนี่คือต้องต้องต้องเวลานานหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วแต่คนเลี้ยง
ถ้าลายมันคล้ายกันเลยนะพี่
เหมือนกันนะครับลองลองเปิดบุตรธรรมดูแล้วก็ดูอันนี้ครับเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ที่ผมอบมาเดือนกว่าแล้วเนี่ย
อ๋ออบช่วยด้วยใช่ไหมพี่เอาอบใส่ถุงนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
นี่ไอ้นี่คือคือไอ้ไอ้กวักดำเหรอพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นี่ขายขายยังไงพี่
ใบละร้อยครับ
ใบละร้อย คือต้องอ๋อให้ให้มันมีตรงนี้เหรอพี่ใช่ไหม
ครับครับครับ
แล้วค่อยแล้วค่อยไปชำใช่ไหม
ใช่
เหมือนจะไม่สวยแต่มันก็สวยเนาะ
<laughs>
เออจริงเหรอ <chuckles> เหมือนด่างแบบ
มันเนี่ยพี่ลองเอาพอเอาไปปุ๊บนะแล้วก็หาไอ้หินสีอ่ะใส่เข้าไปแล้วจะขึ้นวับเลย
เอาเอา
พวกหินสีอ่ะแต่งแต่งแต่งแบบให้แต่งอ่าปกหน้าแล้วจะสวย
อ๋อหินสี อ๋อตรงปลูกหน้าใช่ไหมพี่ เออใช่ใช่
หินขาวก็ได้หินเหลืองก็ได้หินอะไรก็ได้หินเล็กๆอ่ะ
ครับ
โรยโรยโรยแล้วจะสวย
ครับอืมอันนี้อันนี้ถ้าเป็นแก้นอย่างเงี้ยมันมันขายยังไงพี่ขายกระถางยังไง
อันนี้พันหนึ่งครับ
กระถางละพัน ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
นั่นค่าน้ำตาลนะเนี่ย
นี่พี่อีกแก้มกุ้งใช่ไหมพี่ แก้มกุ้งด่างนะเท่าเท่าไหร่นะครับหมื่น
หมื่นสองครับ
หมื่นสอง โอ้มี
ไอ้ต้นไอ้ต้นนี้มันด่างเยอะนี่อันนี้ติดด่าง
โอ้ลายสวยป่ะ
เห็นปะ
เอ๊ะผมมันทำไมแยกไม่ออกอะพี่
เห็นไหมเนี่ย นี่ไง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่
อ่าเนี่ย แล้วก็เนี่ย อันนี้สี่พันห้า
สี่พันห้า
ครับ
สี่พันห้าแต่นี้คือหมื่นสอง
ครับ
เฮ้ยทำไมมันถึงต่างกันนะพี่
ก็มันอันนี้มันด่างเยอะอันนี้ด่างสวยแล้วใบ
ทั้งใบเลยนะพี่ใช่ไหม
เออใบนี้ใบนี้เขาก็มาออกมาด่างแล้ว เนี่ยออกมาด่าง
ตรงตรงที่ขี้หลอดมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่ใบเขาด่างเยอะ
อ๋อครับ
ตรงนี้มันอยู่ที่ความด่างด้วยราคา
เออเนาะพอด่างแล้วมันก็สวยจริงๆเนาะผมว่า
ใช่ครับ
ครับ
ตลอดตลอด
ครับ ต้นนี้ราคาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อย
อันนี้มันคือเป็นอะไรเนี่ยพี่เป็นเป็นจันทร์พันธุ์ไหนอะพี่มัน
เอออันนี้จันแดงโกเมนเนี่ยมันจะด่างหรือเปล่าเนี่ย
ไหนขอถ่ายหน่อยได้ไหมพี่
จะออกด่าง
เออด่างนิดนึงเหมือนกันเนาะ
เออ
เหมือนจะออกด่างเนาะ
เออมันจะออกด่างเออ
แดงโกเมนกระถางเท่าไหร่พี่กระถางห้าร้อยเหรอ
กระถางละห้าร้อยอ่ะเขาขายพันหนึ่งอ่ะ
ครับ
ของเราเองไง อันนี้สามหมื่นห้าอันนี้อันนี้กระดาษด่าง
นี่สามหมื่นห้า
อันนี้มันใช้หน่อปลูก ถ้าใช้เม็ดมันจะถูกน่าสวยเนี่ย เลี้ยงไปมันก็อย่างนี้แหละฮะเนี่ย พูดเลยเนี่ยไหม ทุกต้นเลย
เออว่ะ เลี้ยงเลี้ยงยกก็ยกได้เลยใช่ไหมพี่เนาะ
เออพอนั่นก็ยกได้เลยไข่เคยมันก็อยู่ในนั้นแหละไม่ออกมา
ครับ
ให้เสมอกับเข่งไง
ครับ
แล้วก็รดน้ำมันใช้ได้แล้ว
แล้วรากมันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
ถ้ามันขาดไปก็ไม่ก็
ไม่เป็นไรค่ะไปไม่เป็นไร
อ๋อมันโตง่ายอยู่แล้วใช่ไหมพี่
มันโตง่ายอ่ะ เพราะว่ารากข้างในมันมี
โอ้ ครับ
แถมหน่อแถมหน่อ
มันด่างตั้งแต่ก้านเหมือนพวกอันนั้นเหมือนกันเนาะไออะไรอะไอฟิโลอะ
ถ้าเป็นดำจะเป็นลายชมพูเลยต้น
อ๋อครับ ลายมันเหมือนกันเนาะเออมันก็แบบ
คือใบมันตัวเนี้ยตัวตัวเนี้ยมันเป็นพัฒนาไปเป็นด่างไงเป็นบุษราคัม
ใบมันเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่ ครับ
ครับ นี่ต้นแม่แยกลูกได้เยอะ ฟอร์มใหญ่เลยแค่พันออกดอก ออกดอก ผมชอบครับ บุษราคัมเนี่ยใบเดียวกันเลย เพราะว่ามันก็กลายใบคล้ายๆไม้นอกเนี่ยแหละใบคล้ายของเราเลย แต่ลายหยักก็จะหยักกว่านี้อีกมันก็ยังแพง
อยากอยากยังไงพี่อ๋ออยากไอ
ใช่ใบเหมือนกันแต่ลอนเขาจะลึกกว่าเรา
อ่าเคยเห็นเคยเห็นไอ้ที่ร้อนแค่แบบเหมือนกล้ามเนื้อเลยนะพี่
อันนั้น ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นน่าจะ
ที่เป็นกล้ามเนื้อ
ราคาสูงเหมือนกัน
แต่เนี้ยก็ถือว่าลึกเหมือนกันนะพี่
เสน่ห์จันทร์เราดีกว่าผมว่า
อันนี้ขายต้นเท่าไหร่พี่ ต้นละห้าสิบใช่ไหมครับ เป็นเป็นมอสอะไรอ่ะ
มอดดินค่ะพี่
มอสดิน
ค่ะ
อะไรนะเศรษฐีสร้อยทอง ถ้ายังยังไงนะขายยังไงนะยี่สิบบาทเหรอ
ใช่ค่ะ
เวิ้งนี้เป็นเวิ้งของแคคตัสหลายราคาเลยครับ มีทั้ง แอล บี แล้วก็มีแคคตัสหลายๆตัวเลยนะครับ หลายราคานะครับ
บัวสวยจังยาย ขายอ๋อสามต้นร้อยเหรอครับ เฮ้ยมันสีมันสดมากเลยเนาะ
ที่ข้างหน้าก็ยี่สิบบาทถางเล็ก
อ๋อครับ
ข้าง หน้าน่ะ ห้าสิบ
อ๋อแต่สี่เออต้นถ้าขายต้นเดียวคือสี่สิบบาท
ใช่
สามต้นก็คือร้อยอ๋อโอเคครับ อ๋อนี่เลยใช่ไหมสีขาวอันนี้คือสี่สิบบาทถูกไหม
ใช่ นี่ไง สามสีนี่ก็สวยแล้วสีขาวสีชมพูสีม่วง
อ๋อ ใหญ่อยู่เด้อ
พี่เก็บไปปลูกเอานี่ไปดีกว่า
เอ้ยนั่นไงนั่นยังไงนะครับ
เนี่ยมันขึ้นเนี่ยเนี่ยเป็นแหน่เลยเนี่ยมันมีเม็ดอะไรขึ้นเลยเนี่ย
อ๋อมีแหน่ เม็ดยังไงนะครับ
เป็นเม็ดเงี้ยมันร่วงมาเลยเราปลูกมาเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อ๋อแล้วมันก็จะขึ้นเม็ดก็ขึ้นงอกอีกใช่ไหม
ที่งอกเนี่ย เนี่ยบางคนฉลาดเขาอันนี้ไปเนี่ยเนี่ย
แล้วไอ้เป็นกะละมังนี่ยังไอ้ราคายังไงครับ
เอาที่เจ็ดสิบ แค่นั้นน่ะแต่กำมัง
อ๋อ
ลีลาวดีด่างมีหลายราคาครับ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับทางออกประตูสองนะครับ กรงญี่ปุ่นจะมีสองขนาดนะครับ ขนาดเล็กจะมีราคาสามร้อยครับ ตัวใหญ่จะเป็นห้าร้อยบาทครับ อันนี้เป็นต้นไม้ขนาดเล็กๆนะครับ มะพร้าวทะเลทรายนะครับ แต่ถามคนขายแล้วเขาบอกว่าตัวนี้ก็อาจจะโตขึ้นประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ร้านนี้ขายมอสสวยครับ อันนี้จะเป็นมอสละเอียดนะครับ กล่องละสามสิบห้าบาทหมดเลยฮะ มีมอสขนยาวหน่อย แล้วก็มีมอสหางกระรอกด้วย กล่องละสามสิบห้าบาท สามกล่องร้อยครับ ตรงนี้มีสแฟกตัมมอสขายนะครับ หลายราคาอยู่ครับ แล้วก็จะมีเฟิร์นกระหนกฟิลิปปินส์แคระนะครับ กระถางละสี่สิบบาท ต้นเล็กๆแต่เขียวแล้วก็สวยดีนะครับ ต้นไม้ในกระถางแดงต้นละสิบบาทหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมิ้นท์ฟิลิปปินส์หรือหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับ แต่สวยดี แล้วก็มีเฟิร์นด้วยนะครับ สิบบาทเหมือนกันครับ ทุกทุกกระถางเลย พรมออสเตรเลียกระถางละสามสิบห้าบาทนะครับ ตรงนี้ก็มีกระถางดินเยอะเลย วงนี้ถนนรถรถบนถนนเยอะครับ เดินค่อนข้างลำบากนิดหน่อย แคคตัสราคาสิบบาทครับ มีให้เลือกหลายแบบเลย มีไม้อวบน้ำด้วย แล้วก็มีสวนในกระถางหนึ่งร้อยยี่สิบครับ แปดสิบก็มีฮะ โรสแมรี่ต้นละเจ็ดสิบบาทครับ หอมมากเลย วอเตอร์เครสยี่สิบบาทเองครับ ตัวเขียวครับ ลาเวนเดอร์กลิ่นหอมสุดๆเลยนะ เจ็ดสิบบาทครับ เดินมาอีกนิดนึงจะเป็นกล้วยด่างฟลอริดานะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ต้นนี้ ตรงนี้มีดินหลายแบบเลยครับ ถุงละสี่สิบสามถุงร้อยครับ
มันมีสองพันเหรอครับพี่เนี่ย
มีสองสายพันธุ์แม้แม่แดงสั่งมนุษย์แล้วแม่แดงสั่งมนุษย์ เออเออโอเค
พันธุ์ใหม่หอมมาก
มันใหม่หรอลูกดูค่ะ
อันนี้ของของออสเตรเลียใช่ไหมครับ
ใช่ใบมันจะหยาบกว่าจะชงเป็นชาได้ค่ะ
ต้มกินงี้เหรอครับ
ใช่ค่ะบางคนเขา เอ่อติดกาแฟตัวนี้มันมีประโยชน์ไง
อันนี้อันนี้ไอพันธุ์ใหม่นี่ขายยังไงครับ
ราคาเราขายราคาเดียวกันค่ะร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
แต่ตัวเนี้ยเราไม่ได้เน้นหรอกเราแค่เอามาให้ลูกค้าแบบ เพราะเขาขายไม่ทั่วกัน
เออใบมันก็ต่างกันเนาะพี่เนาะ
ใช่กลิ่นมันต่างเพราะตัวอิตาลีมีมีที่ร้านเนี่ยค่ะที่ขายประจำ
แล้วไอไอญี่ปุ่นนี่มันก็คนละกลิ่นกันใช่ไหม
ญี่ปุ่นว่าคนละกลิ่นแล้วมันจะกลิ่นมันก็จะคนละแบบด้วย
ร้อยยี่สิบบาทเท่ากันหมดเลย
ราคาเท่ากันค่ะ
ตรงนี้มีกระถางรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติด้วยนะ มีหลายขนาดหลายราคาอยู่นะครับ บอนเสือพรานนะครับ ลายสวยมากเลยเนาะ คล้ายๆกับลายทหารเลยอะครับ สีเขียวแล้วก็ออกตัดเสียวเขียวเขียวอ่อน อี พี number one Yellow Flame นะครับ ห้าพัน บาท มีหลายต้นเลยนะครับ กวักด่างเหลืองนะครับ สองพัน บาทครับ อันนี้มีหลายต้นเหมือนกัน ซูมเข้าไปดูจะเห็นว่าแบบมีลายข้างในสวยมากเลยอะ บีโกเนียมาคูลาต้ากระถางละ หกร้อยห้าสิบ บาท ใบลายจุดขาวสวยมากๆเลยครับ คลาเรสมาลันต้า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดูกระดูกสีแดงดิ เข้มมากเลยเนาะ บอนตะละแม่กุสุมา แปดร้อย บาทครับ ข้างในสีแดงสดมากเลยนะครับ ขอบสีเขียวๆ อีกตัวหนึ่งจะเป็นง้อถอดรูปครับ สองร้อย บาทครับ ใบเล็กๆครับ ขอบเขียวข้างในเป็นลายเส้นสีแดงครับ ช้างใบบัว เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คล้ายกันมากเลยครับ ตอนนี้ผมยังแยกไม่ค่อยออกเลยครับ แต่สวยจริงๆ
อันนี้ยังอันนี้ถือว่าเป็นอะไรนะพี่เป็นจัน จันโกเมนใช่ไหมพี่ เท่าไหร่นะพี่สี่พันห้าเหรอครับ โอ้ต้นใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใบมันจะออกอ่อนอีกแล้วมันก็จะมี
นี่ผมว่าเหมือนกับลายใบมันชัดเหมือนกันเนาะ
หน้ากายนี่ไม่ค่อยมี
เออมันต่างกันจริงๆเนาะ อันนี้ขายขายไงอ่ะ
กลางคืนมันจะสวยมากเลยหมื่นสอง
หมื่นสอง
สีออกส้มๆเลยอะ ถ่ายรูปขึ้นตอนคืน
อืม คือก้านจะเข้มกว่านี้เหรอ
ประกายดาว มันจะด่างลงก้านค่ะ เห็นไหมก้านจะดาง
อันอันนี้คือ อะไรนะประกายดาวเป็นจันเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้คือประกายดาว เสน่ห์จันทร์เหมือนกันค่ะแต่ประกายดาว
เออแต่มันด่างแบบ
เนี่ย
ด่างเหมือนอารมณ์กับพวกไอ้มอนฟิโลอะไรเหมือนเนาะ
อันเนี้ย
อ๋อนี้ตัวเล็กใช่ไหม
อันนี้คือ ค่ะ
แต่หมายถึงอ๋อก้านก้านของมันก็คือแบบเออเป็นเป็นเฉดมาเลยป่ะเนาะ
เนี่ย จะออกใช่เนี่ยออกแล้วนี่ก็ออก แต่ยังไม่ชัด
ร้านนี้จะมีคลาสสวยๆหลายหลายชนิดเลยครับ ราคาเริ่มประมาณหลักร้อยร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ผมจำชื่อชื่อคลาสไม่ได้นะครับ
อันนี้ขายขายไงครับพี่
แต่สวยดีครับ นี่เป็นคลาสเสน่ห์นางพิมพ์ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ สีขาวๆสวยๆนะ แล้วก็คลาสเสน่ห์ขุนแผนนะครับ ออกสีชมพูด้วยนิดๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ มีชั้นวางไม้นะครับ สีขาวๆหน่อยนะครับ อันเล็กๆนะครับ ชั้นวาง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไม่ให้เลือกหลายตัวเลยนะครับ ร้านนี้เน้นขายต้นไม้ราคาถูกครับ ยางอินเดียแดง แปดสิบ บาทครับ ถูกมากๆเลยนะ แล้วก็มีบอนเยอะเลยครับ มีบอนบับเบิ้ล สามร้อยห้าสิบ บาทครับ สีแดงๆส้มๆนะครับ สดมากๆเลย มีออมชมพูนะครับต้นละสองร้อยยี่สิบต้นละสองร้อยบาทครับ
อันนี้สองร้อยเองเหรอพี่ใช่ไหม ถูก
มีบอนดำแบล็กวานิลานะครับสามร้อย
ไม่ผมคล้ายๆบอลสีเลือดอะตอน
บาทครับ
แบบทรงมันคล้าย ครับ มันจะเป็นเลย
นี่ครับ บับเบิ้ลครับ สองร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้ราคาแบบว่า
เป็นบอนสีนะครับ
แบบจะปล่อยให้ลูกค้าได้ด้วย
สวยมากๆเลยนะ
บางทีไปขายออนไลน์กัน
มีฟิโลเบอร์กินด้วยนะครับ
แต่เบอร์
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ถูกอยู่เนาะ
แล้วก็มี
ใช่ไหมพี่
เดลีครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ตัวนี้สวยนะ
เยอะเลย
เขากำลังฮิตเล่นเลยนะบอลตอนเนี้ย เนี่ยลายนี้ก็สวย
มีบอนสีครับ สองร้อย บาท สีนี้สวยมากๆเลยนะ
ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบไหมพี่
ใช่ฮกหลงสองร้อยห้าสิบอีเหนาในในในกระบะนั่นแหละสองร้อยห้าสิบ
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหม อ๋อข้างหน้าอีเหนาใช่ไหมพี่
อ่าใช่ ในกระบะเดียวอ่ะ
ขนาดใบเล็กมันยังสวยเลยเนาะ
ไม่ใช่จ้ะ
ลายแบบชัดมากเลยพี่แบบ
แล้วก็ไข่เต็มกระถางเลยครับ
มันไซส์แม่พันธุ์
อันนี้โฆษณาใช่ไหม
ไข่
ไม่จริงๆครับเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เมื่อคืนไข่เต็มเลยว่าจะเด็ดอยู่เนี่ยให้ลูกค้าไปเด็ดเอง
ใช่จ้ะ
อันนี้อันนี้ขายยังไงพี่เนี่ย
สองพันค่ะ
กระถางละสองพันครับ
โอ้โห
รากมันแน่นกระถางเปลี่ยนกระถางใหม่ ไข่
พระนคร
เออนี่มันชื่ออะไรนะนางนางใหม่
นางไหม
อันนี้ขายราคายังไงพี่
ก็พันสอง
กระถางละใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
อันนี้ร้านอยู่ตรงหัวมุมใกล้ๆกับประตูสองนะครับ มีลิ้นมังกรเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอยู่นะครับ ออกสีขาวๆใส มีต้นละอองดาวครับ ต้นเล็กๆครับ มีสีขาวลายสีขาวกับสีชมพู ต้นละห้าสิบบาทครับ
ลายกิฟแล้วพี่
เป็นกระดูกเลยอะ
แต่เลี้ยงตัวนี้ก็ขอให้ระมัดระวัง
ครับ
นิดหนึ่งเครื่องโปร่งๆแล้วก็ไม่อย่าไปชนแดดเขามากให้อยู่ลำไร
อ้าวเหรอพี่
อืมให้อยู่กับเพื่อนๆนะครับเพราะใบมัน sensitive
คล้าเหรอ คล้ามาลันตา
คล้า โอ้ใช่ใช่
มันตระกูลคล้าไงมาลันตา
ครับ อันนี้ขายขาย
ถ้าคนเลี้ยงเป็นนะกิ๊บเลย
ขายไงพี่เนี่ย
อ๋อนั่นนั่นนั่นสองพันบาท
สวยเนาะสวยอะแบบลายแบบ
สวยมาก มันมันมีสีเขียวสีเขียวไม่สวยสู้นี่ไม่ได้ไอ้ที่ของนอกนะไม่ใช่ของไทยนะของไทยมันจะสีเขียวนะของนอกมันจะเป็นสีใช่ไหมตัดมันจะมีขอบตัด
ครับ อันไหนพี่อันนี้เหรอ
เนี่ยนี่นี่เนี่ยตัวนี้มาลันตาเนี่ยของนอกนะของไทย
อ๋อ เนี่ยผมว่าแค่นี้ก็สีจะแบบสีชัดแล้วนะใช่ใช่พี่
สวยไหม สีแม่งเด็ดขาด
เท่าไหร่นะพี่สองพัน
ห้าสองพัน ไม่ใช่ครับผมให้ดูนะ ดูต้นเลยเบิ่มเลยไหมตัดได้แล้วเห็นปะ
อืม
ตัดได้หมดแล้วเนี่ย
สวย
สวยเลย
ไหลตะกอง
ได้ใช่ใช่ แต่จะจับแต่เดี๋ยวดำหมดอ่ะมันจะดำแน่
อันนี้เงินไหลมาอย่างพี่ด่างขาว
เงินไหลมาเหลืองขาวนี่เหลืองนี่อันนี้แต่มันแพงกับไอ้พวกขาวไหลไหลช่วงตัว
ตัวนี้
อันนี้หลักพันหรือหลักหมื่นนะพี่
หลักหมื่น
เท่าไหร่นะพี่เนี่ย
อันนี้ก็ตัวนี้หมื่นห้า ตัวนู้นหมื่นหนึ่ง
ครับ อันอ๋อนี่หมื่นหนึ่ง
เออนั่นหมื่นหนึ่ง
อันนี้หมื่นห้า เออมันสวยหลักพันเหรอพี่
อันนี้ก็หลักพันนี่พันห้าเอง
พันห้า
เห็นไหมถูกไหม
โอ้ราคามันต่างกันเยอะเลยเนาะ
ถูกไหมถูกไหม
แปดร้อย หนูจะไปต่อ ตังค์หนูไม่พอ
ตัวนั้นก็สวย
อันนี้ใบเดียวเป็นใบเดียวๆเลยนะพี่
ใช่ไม่ชอบ
ครับ อันนี้ราคายังไงพี่
สองพันห้าพี่
ก้านละใช่ไหมพี่นี่เท่ากันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ไปดูเลย
กันละ
ขาย ขายไปสามหมื่น อันนี้อันนี้แตก ไข่สลับตรงกลางเลย แม่มันสวยมาก เนี่ยมันไม่มีหลุดไม่มีหลุด
อันนี้อันนี้สวย ผมผมไม่ได้
อันนั้นโชคเก้าชั้นก็สวยนะที่ดู
อืม
เม็ดเลยเมล็ดเมล็ดละเอียด
รายละเอียดของต้นไม้นะลาย
อันอันอันนี้ราคาเป็นไงพี่
อันนี้ก็ประมาณไอ้นี่หมื่นครับต้นนี้หมื่น มันออกชมพูเลยเห็นป่ะ
อืมใช่โชคเก้าชั้นเนี่ย
มันลายเออช่วงวันนั้น
อย่างเงี้ยพี่สีแบบ
เมื่อกี้ผมเคยเห็นบางต้นที่มันเขียวเกินไป
ตัวนี้ก็ราคาดี
แต่นี่มันคือเราผสมมาแล้วครับ
ตัวนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แบ็คเมจิกครับ นี่ไงนี่ก็มีเหลือสามต้นเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง แปดสองสี่ แปดสองแปดเจ็ด
ไปออกมาเลยนะงามเท่ๆ
ตัวนี้กิฟพี่เจ็ดใบ
แล้วไม่มีหลุดไม่มีหลุดเลย
ไม่น้อยน้อย
เขาเรียกอะไรนะลืมชื่อ
ไม่มีหลุด ไม่มีหลุด
อ่าฟิโลไลเมฆ โอเคมีไหมอ่ะ
ผมผมบอกเขาไปหก
โชคเก้าชั้น
หกว่าห้าห้าบ้าง
พี่ย้อนให้อะไร
เอางี้ หนูเอา
อืม
มีต้นพญาเสวตครับ ราคา สองร้อย บาท ออกเขียวๆขาวๆนะ
นี่เจ้าของ
ร้านอยู่ตรงหัวมุมเลยครับประตูสอง
สวยดีพี่
แล้วก็มีภูฉลุนะครับ ราคา สี่สิบห้า บาทครับ กวักมรกต หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สีเขียวนะ แล้วก็กวักมรกตดำครับ ต้นละ สี่ร้อย บาทครับ
ไม่แน่จริงไงแล้วคุณต่อหน้าลูกค้าเราอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง
มีแก้วแคระครับ ราคา เก้าสิบ บาทครับ ต้นเล็กๆ แสงเงินแสงทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สีสดมากๆเลยนะต้นเนี้ย ชมพูแบบชมพูแบบแบบ shocking pink เลยอะ
หนูบอก ให้เขามาส่งหนูหน่อย ใช่
อันนี้เป็นสวนในกระถางนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ร้านเดียวกันนะครับ ตรงหัวมุมครับ มีออมเพชรนะครับ
นี่สวย
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ครับ อืม
เล่นบอลบอลใต้ไม่มีเล่นแล้ว <laughs> เล่นบอลพยายามตะเวกแต่บอลใต้แพงนะ
ครับ
กนกลายไทยนะครับ สามร้อย บาทครับ ลายแบบชัดจริงๆ กนกลายไทย ลายคมมากเลยครับ ม่วงเศรษฐีครับ ต้นไม่ใหญ่นะตัวเนี้ย แต่สีออกม่วงๆเขียวๆอะ สะท้อน สะท้อนเล่นไฟดีมากเลย เบญจมาศเงินมีสองขนาดครับ ใหญ่ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เล็ก หกสิบ บาทครับ มีต้นโกศลสาวเชียงใหม่ด้วยครับ ราคา สามสิบห้า บาทครับ อันนี้เป็นคล้าแววมยุรานะครับ สามร้อยแปดสิบ บาท สวยมากๆเลยนะครับ เหมือนของเทียมเลยอะ แต่สวยจริงๆครับ พลูงาช้าง ห้าสิบ บาทครับ ต้นเล็กๆ
คู่หกร้อยเลยว่ะ
ใช่สูงแพง
แต่ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะอันเนี้ยพี่
อืม
ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ตัวนี้มันด่างเลยเนาะ
ยางอินเดียด่างชมพูครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ออกชมพูอ่อนๆ ผสมแบบเอ่อเข้มๆหน่อยครับ
อันนี้คือ ที ยี่สิบสี่เหรอพี่ นี่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ
บางทีคนไม่รู้ก็ออมชมพูออมชมพู เอาแม่ค้าหายไปไหน
อืม เออมันต่างกัน
ออมชมพู สองร้อยห้าสิบ บาทครับ
ต่างกันอันนั้นอันนั้น
ตรงนี้จะเป็นออมชมพูสปอร์ตนะครับ ราคาแพงมานิดนึง หนึ่งพัน บาทครับ
ตบไอ้สวยมาก
เออใช่พี่มันต่างกันจริง
มีส่วนเลื้อยนะครับ ต้นละ หนึ่งร้อย บาทครับ สามารถนำไปทำดัดได้นะครับ แล้วก็สนหิมะครับ ร้อยเดียวครับ
โปรเจ็ดสีก็กำลังจะมาเหมือนกัน มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
มีต้นโพเจ็ดสีครับสองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อมันก็ใหญ่ขึ้นใช่ไหมพี่
ใหญ่มันต้นโพนี่แหละใหญ่มันไม้ไม้ไม้ใหญ่อ่ะ
หลายสี
หมื่นหาต้นไม่ใช่ ต้นนั้นไม่หน่อย
แปดร้อย นี่มาจากประเทศไอเจแปนน่ะชนไม่ได้ใจชนหมื่นห้า
ไม่ล่าเหมือนในรูปนั่นแหละ
ขอดูหน่อย เจ็ดพันห้าใช่ไหมพี่
ราคาตามนั้นเลย
อ๋อมีสองต้น คือมันก็จะมีแหว่งจะมีด่างแดงตรงเนี้ยตรงขอบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
เอ๊ะแต่มันก็แล้วแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่แต่บางตัวก็แดงเกือบทั้งใบอ่ะแต่ก็มีมีเขียวอยู่
อันนี้ราคายังไงครับพี่
เลมอนด่างอะไรพี่ พันห้าจ้ะ
เออสวยเนาะ มันอารมณ์เดียวกับ ด่างมิ้นท์เลยอ่ะ ค่าด่างนี้ต้นเท่าไหร่อันเล็กนะครับ
อันเล็กสี่ร้อยแปดสิบค่ะพี่
ทั้งสองต้นเลยป่ะ อ๋อทั้งสาม อ๋อมีสามต้นเนาะ
สามต้นพี่เบลต้นใหญ่อีก ต้นนี้เท่าไหร่ อีกอีกต้นหนึ่งล่ะ
แก้วสารพัดนึกต้นนี้ต้นใหญ่ครับราคาสอง สองพันบาทครับ แบบมีหลายใบแบบใบใหญ่มากๆเลยอะ มีกล้วยด่างครับเลดฮาวายครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ตัวต้นนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย แล้วไอ้ข้างหน้าเนี่ยครับ
เลือกได้นะคะ
ตัวนั้นเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เป็นมอน
เวลาเวลาที่ต้นหน้าเวลาโตก็จะใหญ่ใหญ่เบ้อเลยเหมือนกันค่ะ
แอล บี อันนี้กี่ปีครับเนี่ย อายุอายุเท่าไหร่เหรอครับเนี่ย
อันนั้นปีแล้วค่ะปีกว่า
จะไม่ถึงสองปีดีใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเสากับมะพร้าวให้ต้นไม้มันเลื้อยเกาะนะครับมีขนาดเล็กสามสิบบาทครับแล้วก็ขนาดใหญ่สี่สิบบาทครับ แท่งไม้ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ช่วงนี้ใกล้เย็นๆเสร็จปุ๊บวันอังคารจะมีรถบนถนนค่อนข้างเยอะครับเดินต้องระวังนิดนึงครับ ตรงนี้ใกล้กับประตูสามแล้วนะครับเป็นเวิ้งของดอกไม้นะครับหลายหลายแบบเลยหลายชนิดเลยบานไม่รู้โรยนะครับ เยอะเลยอะแววมยุรานะครับ ราคาไม่แพงครับ สวยด้วยครับ แล้วก็มีพลูงาช้างนะครับห้าสิบบาทครับพลูราชินีหินอ่อนห้าสิบบาท บอนสีดำสวยมากเลยนะครับ ดูแปลกดี วันนี้เราออกไม่เกินหกโมงนะครับ ประตูสามก็ยังเปิดให้เราออกได้อยู่นะครับ ถ้าหลังหกโมงเราต้องไปออกที่ประตูหนึ่งประตูเดียว เนี่ยประตูสามก็จะใกล้กับ บี ที เอส หน่อยนะครับ ก็มีรถแท็กซี่อยู่ข้างหน้าเลย วันนี้เราก็จะเห็นต้นไม้หลายหลายแบบเลยนะครับ ที่ฮิตวันนี้ก็จะเป็นบอนพวกบอนสีครับ กับไม้ด่างก็ยังคงฮิตอยู่นะครับ แต่วันนี้ที่เราได้มาก็จะเป็นเสน่ห์ขุนแผนนะครับ สีชมพู แล้วก็แล้วก็มีมอสต่างๆเลยหลายๆแบบนะครับ อันนี้บอสยี่สิบบาทนะครับ ถาดละยี่สิบบาท แบบใหญ่มากๆเลยอะ มอสดินนะครับ อันนี้เป็นมอสหางกระรอกนะครับ สาม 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 สามกล่องร้อยนะครับ กล่องละสามสิบห้าบาท เป็นพุ่มเลยครับอันเนี้ย แล้วก็เป็นมอสอีกตัวหนึ่งยังไม่เคย ยังไม่เคยเห็นครับ มันเป็นมอสแบบคล้ายๆกับก้านแดงๆหน่อยครับ ราคาเท่ากันเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครที่ไม่ได้กด Subscribe รบกวนช่วยกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ